สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ คืนนี้เราจะได้เห็นการดวลกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในศึกยูโรป้าลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ระหว่างปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดกับทัพนักล่าปลาวาฬเรอัลโซซิดัดเกมแรกที่สเปนนะครับ 2 ทีมเสมอกันไป 1-1 ซึ่งทำให้เกมนี้กลายเป็นนัดชี้ชะตาของทั้ง 2 ทีม ยิ่งสำหรับแมนยูด้วยแล้ว เรียกได้ว่าเดิมพันทั้งฤดูกาลเลยก็ว่าได้ ถ้าคุณเป็นแฟนผีแดงนะครับ คุณคงต้องยอมรับความจริงอันขมขื่น อันดับที่ 14 ในพรีเมียร์ลีก ห่างจากโซนยุโรปถึง 18 แต้ม เรียกได้ว่าประตูสู่ยุโรปทางลีกนั้นปิดตายไปเรียบร้อยแล้ว ยูโรป้าลีกจึงเป็นเส้นทางสุดท้ายที่จะพาพวกเขากลับสู่แชมเปี้ยนส์ลีกได้ แต่ถ้าพลาดในคืนนี้นะครับ อาจเป็นฤดูกาลไร้ยุโรปครั้งแรกในรอบหลายปีของปีศาจแดง เรามาพูดกันตรงๆนะครับ แมนยูยุคนี้เล่นเกมรุกได้น่าหดหู่มาก 34 ประตูจาก 28 เกมในลีก น้อยกว่าทีมที่อันดับ 17 อย่างวูฟแฮมตันเสียอีก คืนนี้อโมริมต้องปลดล็อกศักยภาพแนวรุก ไม่ว่าจะเป็นเซิร์กซีที่ผลงานดีในช่วงนี้ กรานาโชที่หิวประตู หรือแม้แต่บรูโน่ ฟ r นันเดสที่เป็นตัวแบกของทีมในตอนนี้อย่างแท้จริง คอบอลที่ติดตามแมนยูมาตลอดฤดูกาลนี้คงเห็นพ้องต้องกัน เพราะแดนกลางของปีศาจแดงนั้นเปราะบางเหลือเกิน แต่คืนนี้นะครับเรามีข่าวดี เมื่อมานูเอล อูกาเต้พร้อมลงสนามเต็มที่แล้ว การกลับมาของอูกาเต้จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมหรือไม่ เขาอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการล็อกแดนกลางของโซเซดัดประเด็นที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ ทั้ง 2 ทีมเจอกันมา 7 นัดในยุโรป แต่ยิงรวมกันได้แค่ 9 ประตูเท่านั้น มีเพียงนัดเดียวที่ทีมใดทีมหนึ่ง ยิงได้เกิน 1 ลูก คือในศึกยูโรปาลีกปี 2020 ที่แมนยูนะครับ บุกถล่มเรียลโซซิดัดไป 4-0 ซึ่งในนัดล่าสุดที่เสมอกัน 1-1 นะครับ ถือเป็นครั้งแรกที่ 2 ทีมยิงประตูกันได้ทั้งคู่ต่อมานะครับแมนยูไนเต็ดไม่แพ้เกมน็อกเอาท์ในยูโรปาลีกที่บ้านมา 15 นัดติดต่อกันแล้ว แบ่งเป็นชนะ 10 เสมอไป 5 หากนับรวมรอบแบ่งกลุ่ม พวกเขาแพ้ในบ้านเพียงแค่ครั้งเดียวใน 28 นัดหลังสุดในถ้วยนี้ แต่ครั้งเดียวที่แพ้ก็คือแพ้ให้กับเรอัลโซซิดัดด้วยสกอร์ 0-1 ในปี 2022 เรอัลโซซิดัดนะครับเคยมาเยือนแมนยู 3 ครั้งในทั่วยุโรป และผลงานคือชนะไป 1 เสมอ 1 และแพ้ไปอีก 1 ครั้ง ซึ่งพวกเขาไม่สามารถเก็บคลีนชีทในเกมเยือนยุโรปได้เลยใน 6 นัดหลังสุด และเสียประตูรวมถึง 10 ลูก ส่วนอโมริมนะครับกำลังทำผลงานได้แย่ที่สุดของผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดในรอบ 35 ปี ตั้งแต่ยุคของรอน แอตคิงสันในปี 1989 ซึ่งสื่ออังกฤษหลายสำนักนะครับรายงานว่าเจ้าของใหม่อย่างเซอร์จิม แรดคลิฟกำลังประเมินผลงานของกุนซือชาวโปรตุเกสและถ้าหากแมนยูตกรอบในคืนนี้ เก้าอี้ของอโมริมอาจจะร้อนเกินทนเลยทีเดียวคืนนี้นะครับแฟนบอลแมนยูจะได้เห็นว่าทีมรักของพวกเขายังมีหัวใจนักสู้เหลืออยู่หรือไม่โซเซดัดไม่ใช่ทีมที่จะมาเป็นเหยื่อให้ใครง่ายๆ พวกเขาเล่นได้อย่างเฉียบคมและมีระเบียบวินัยสูงแมนยูต้องแสดงให้เห็นว่าพวกเขาคือยักษ์ใหญ่ที่กำลังตื่นจากการหลับไหล ไม่ใช่เพียงอดีตยักษ์ใหญ่ที่กำลังจมดิ่งลงเรื่อยๆ คืนนี้นะครับไม่ใช่แค่การชิงตั๋วไปรอบต่อไป แต่เป็นการพิสูจน์ตัวตนของแมนยูไนเต็ดในฐานะสโมสรระดับโลก คืนนี้แฟนผีแดงเอาใจช่วยกันด้วยนะครับและกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ